วันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Peacemaker ซีซั่นสอง มาพูดคุยกันนะครับ ในงาน ซี ซี เอ็กซ์ พี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดขึ้นที่เม็กซิโก james gunn ก็ได้ไปร่วมงานนี้พร้อมกับจอห์นซีนาได้ไปโปรโมทซีรีส์ Peacemaker ไม่นานก็ได้ปล่อยตัวอย่างเบื้องหลังการถ่ายทำของซีรีส์ ภายในตัวอย่างเนี่ยเราจะได้เห็นริกแฟกซีเนียได้ซ้อมคริส อันเนื่องมาจากการที่เขาไปฆ่าริกแฟกใน The Suicide Squad เราจะได้เห็น White Dragon ที่มาในสีชุดใหม่ จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมาเนี่ยนี่น่าจะเป็นคริสไปโผล่อีกจักรวาลหนึ่ง แล้วก็เจอ White Dragon ของโลกนี้ รวมถึงพี่ชายของเขาที่เห็นแวบๆแบบไม่ชัดนะครับ james gunn ได้บอกรายละเอียดอีกว่าคนที่ตายไปแล้วในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยจะโผล่มาในซีซั่นสองด้วย แต่เป็นคนละตัวตนหรือว่าจะเรียกว่าตัวแปรก็ได้ ในซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยก็ถือว่าตายกันเยอะอยู่นะครับ โดยเฉพาะตำรวจเนี่ยโดนไอ้ผีเสื้อมันสิงร่างแล้วก็โดนพวก Peacemaker เนี่ยยิงจนม่องเท่งกันหมดเลยนะ และเขาก็ได้บอกถึงสิ่งที่เขาอยากทำใน Peacemaker ซีซั่นที่สองนะครับ ก็คือการใส่ตัวละคร batman เข้ามาโดยตั้งใจให้ batman เนี่ยปรากฏตัวใน Creature Commandos แล้วก็โผล่มาใน Peacemaker เป็นการสานต่อเพื่อเปิดจักรวาล คือเขาก็พูดถูกนะ คือ batman โผล่มาใน Creature Commandos แต่โผล่มาแบบว่าแวบๆมากๆเลยนะครับด้วยความที่ batman เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสนใจเขาอยากให้มาสู้กับ Peacemaker ที่เป็นนักฆ่าที่ดี เขาอาจจะดูงี่เง่า แต่เขาก็รู้ดีว่าจะทำร้ายใครเมื่อไหร่ และเมื่อจำเป็น มันน่าจะท้าทายตัว batman ดี แต่เรื่องนี้ james gunn ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าจะเกิดขึ้นในซีรีส์ เพราะโปรเจกต์เดี่ยวของ batman ฉบับคนแสดงใน dceu เนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับ ถ้า batman โผล่มาในซีรีส์เนี่ยก็อาจเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ผมคิดว่าไม่น่ามาหรอกนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่า james gunn แกเป็นคนคุมเรื่อง Peacemaker เองกับมือเลยนะครับ เรามาพูดถึงชุดแล้วก็พาหนะใหม่ของ Peacemaker กันดีกว่านะครับ ชุดที่เราได้เห็นในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวแปรของ Peacemaker ที่ใส่แขนยาวนะครับ ตรานกพิราบเนี่ยก็จะพุ่งขึ้น แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เดาว่าคริสของตัวซีซั่นหนึ่งเนี่ยน่าจะสวมรอยตัวเองในจักรวาลนี้ แล้วก็เอาชุดแล้วก็เอามอเตอร์ไซค์ของอีกจักรวาลหนึ่งมาใช้แบบกินเกลียนตามสไตล์ตัวละครนะครับ ตัวละครปริศนาอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าเขาคือใคร คือหน้าตาเนี่ยเหมือนเอเลี่ยนมากนะครับ ไม่น่าจะเป็นอ่า metahuman จากบนโลกแหละ คนในอินเทอร์เน็ตก็คาดเดาไปต่างๆนานานะครับ แล้วก็บอกว่าคนนี้คือ White Martian เป็นชาวดาวอังคารที่มีความสามารถแบบ Martian Manhunter เลย แต่ว่าชอบสงครามมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ อีกตัวละครหนึ่งที่มีการยืนยันแล้วนะครับว่าเขาคือใครที่นำแสดงโดยไมเคิลลูเกอร์ฮะ ในตอนแรกที่ผมคาดเดาว่าจะเป็น Apache Chief แต่ว่าไม่ใช่เลยฮะ เขาจะรับบทเป็น เลเซนไว นักล่านกอินทรีนะครับ ในครั้งนี้เขาจะมาล่าอีกลี่นกคู่ใจของ Peacemaker คือ james gunn บอกว่าในซีซั่นที่สองเนี่ยอีกลี่จะมีบทบาทมากขึ้น ดูทรงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละฮะ ถึงขั้นมีคนมาตามล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาไมเคิลลูเกอร์เนี่ยมาหาหรือว่าจะเอามาแกงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่อย่างเรื่อง The Suicide Squad เนี่ยคือเปิดเรื่องมาไมเคิลลูเกอร์เท่มากเลยนะครับ แต่ว่าแกก็ทำซะแบบว่าป่นปี้เลยแล้วก็ฆ่าทิ้งนะครับ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะโดนนกอินทรีจิกตายหรือเปล่านะครับ โอเคเรื่องของ Peacemaker ก็ประมาณนี้ เรามาดูข่าวกันดีกว่านะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ที่น่าสนใจเลยที่ผมเอามาในวันนี้ก็คือ Michael Bay เคยถูก Warner วางตัวให้กำกับ Man of Steel โอ้เรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มาดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะครับ ผู้กำกับที่ชอบระเบิดภูเขาเผากระท่อม แต่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่าคนไทยเนี่ยเอากระท่อมมาต้มกินนะครับ ถ้าเขารู้เนี่ยเขาอาจจะประหลาดใจโอเค คนละกระท่อมแล้วนะครับ คือ Warner เนี่ยเล็งเห็นแล้วนะครับว่า Michael Bay เนี่ยมีศักยภาพ พอที่จะทำงานให้กับพวกเขาก็เลยเสนอให้มากำกับหนัง superman หรือว่า Man of Steel เนี่ยแหละนะครับ แต่เขาก็ได้ปฏิเสธไป มันไม่ใช่ตัวละครที่เหมาะกับเขา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ Warner อยากให้ Michael Bay เนี่ยมาทำงานให้กับ DC ในสมัยที่ Warner พยายามจะทำ Superman ไลน์นะครับที่นำแสดงโดยนิโคลัสเคจแต่ว่าก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ Warner Brother เนี่ยก็ติดต่อให้เขามากำกับโปรเจกต์นี้นะครับ แต่เขาก็ได้ปฏิเสธเหมือนกันนะครับ แล้วก็ย้ำชัดเจนว่าเขาไม่มีแผนการสำหรับโปรเจกต์ superman หรือว่าเรื่องฮีโร่ใดๆ ในเร็วๆนี้เลย มันก็น่าเสียดายแต่ว่าก็น่าเสียใจนะครับ คือแอคชั่น Michael Bay เนี่ยถือว่าจัดเต็มมากนะครับ แต่ว่าเรื่องมิติตัวละครเนี่ยอาจจะบางไปเล็กน้อย ไม่เล็กน้อยแล้วก็มากพอสมควรนะฮะ ยิ่งกับ superman ที่จะต้องมีซีนที่จะทำให้เข้าใจตัวละครนะครับ ว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว เขาเติบโตมาที่โลก นี่คือบ้านของเขานะครับ เขาก็เป็นเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งนะ ถ้าได้กำกับจริงๆเนี่ย เรื่องมิติของตัวละครอาจจะบางมากๆเลย แล้วก็ไปเน้นเรื่องแอคชั่นมากๆ ตามสไตล์ของแกนะ มาอีกข่าวหนึ่งก็คือทุนสร้างของ superman ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ จะอยู่ราวๆ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งเท่ากับ Man of Steel แบบเป๊ะๆ แต่ Man of Steel เนี่ย ค่าเงินในยุคนั้นมันก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับหนังเรื่องหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าหนังฮีโร่สมัยเนี้ยใช้ทุนสร้างสูงๆกัน อย่างกัปตันอเมริกา Brave New World Thunderbolt เนี่ย ก็ล่อไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านแล้วนะครับ superman สองพันยี่ ยี่สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า ล้านก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับยุคนี้ ทุนสร้างสูงมากเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับ ไหนจะค่าโปรโมตต่างๆเนี่ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จของ superman ก็น่าจะอยู่ราวๆ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็ถือว่าเป็นกำไร แต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็ถือว่าขาดทุนพอสมควรเลยแหละ ก็มารุ้นดูแล้วกันนะครับว่าหนัง superman จะทำรายได้ไปสักเท่าไหร่ ผมคิดว่า ขอไม่ขาดทุนก็เพียงพอเลยฮะ ประมาณ เจ็ดร้อยแปดร้อย ล้าน ผมหวังสูงไปไหมเนี่ยนะครับ แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็หวังไว้นะครับ โอเค
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะ ผมเห็นคนเอาภาพซีรีส์ The Flash กับหนัง The Flash เนี่ยไปล้อนะครับว่า ซี จี ห่วย ซึ่งผมก็ยอมรับตามตรงเลยว่าแม่งห่วยจริงๆนะ ตอนนี้ผมไม่เถียงเลยเพราะว่านั่นแหละ แต่ว่าที่อยากจะเถียงก็คือเพราะว่าทุนสร้างมันต่างกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นซีรีส์ The Flash และเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทุนสร้างเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ ในหนัง The Flash เนี่ยก็จะใช้ทุนสร้างราวๆสองร้อยล้านเหรียญ บวกกับค่าตัดต่อเพิ่ม แล้วก็ถ่ายเพิ่ม ถ่ายซ่อมนู่นนี่นั่น เพราะว่าเอสตรามิลเลอร์มีปัญหานะ ก็ทุนสร้างบานปลายจนไปถึงสองร้อยล้านเหรียญนะครับ ก็ประมาณนั้น สองร้อยล้านเหรียญเนี่ยผมถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆเลยนะ สำหรับหนังหนึ่งเรื่องนะ ยิ่งเป็นหนังอะไรที่ไม่ได้มีผลอะไรต่อจักรวาล DC อะไรมากมายขนาดเนี้ย ถ้าเป็น Justice League อะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่า สองร้อย ล้านเหรียญเนี่ยมันอาจจะเรื่องปกติเลยก็ได้นะ แต่ด้วยความที่มันเป็น The Flash แต่เราก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเขาต้องถ่ายซ่อมนู่นนี่นั่นนะครับ ทุนมันบานปลาย อันนี้ผมเข้าใจนะ ลองมองย้อนกลับไปที่ซีรีส์กันบ้างดีกว่า ซีรีส์เนี่ยผมพยายามหาข้อมูลดูแล้ว มันมีแบบว่าน้อยมากๆ เพราะว่าเขาแทบจะไม่เปิดเผยรายละเอียดกันเลยนะครับ ผมก็ลองไปดู YouTube ทางช่องของฝรั่งเขาเนี่ยว่าเขาอะไปได้ข้อมูลอะไรมา แล้วผมก็จะมาเล่าให้ฟัง เออ ง่ายๆดีนะ คือประมาณว่าเขาบอกว่านะครับ ทุนสร้างของ The Flash ตอนหนึ่งตอนนะ อยู่ราวๆ สามถึงสี่ ล้านเหรียญ อันนี้ผมเคยได้ยินมานานราวๆ สองสาม ปีแล้ว ไอ้เรื่องทุนสร้างของซีรีส์ว่า สามถึงสี่ ล้านเหรียญเนี่ย จนผมเพิ่งมาฟังเขานะ ผมก็โอเค น่าจะจริงแล้วล่ะ คือมันเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆเลยนะ สำหรับซีรีส์นะครับ ที่ใช้ ซี จี เยอะ อ่า แต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าซีรีส์ The Flash เนี่ย ซี จี ไม่ค่อยดี แต่ก็เข้าใจแหละ พอมองว่าไอ้สามล้านเหรียญเนี่ย มันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะไม่ใช่หรอ สำหรับซีรีส์ สี่สิบ นาที มันต้องมองไปถึงปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับ มันจะมีซีรีส์ Lord of the Ring Ring of Power เนี่ยใช้ทุนสร้างไปถึง ห้าสิบแปด ล้านเหรียญน่ะ อันนี้เป็นของทางสตรีมมิ่งเขานะครับ Stranger Things เนี่ยใช้ไป สามสิบ ล้าน House of the Dragon เนี่ยใช้ไป ยี่สิบ One Piece ใช้ไป สิบเจ็ด จ็ด เราจะมองเห็นความต่างกันนะครับ ว่าเอ้ยทุนสร้างตอนหนึ่งตอนเนี่ยโอ้โหเทียบเท่าหนังได้หนึ่งเรื่องเลยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะทั้งซีรีส์ที่ผมกล่าวมาข้างต้นเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสตรีมมิ่งนะครับ มีการลงทุนนะครับ เพื่อเรียกคนเข้ามาดู อ่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยนะสำหรับบางซีรีส์ อ่า โอเค สำหรับ The Flash เนี่ยเขาไม่ได้ฉายทางช่องสตรีมมิ่งทั่วๆไปนะครับ เขาฉายทางช่องเคเบิลทีวีแบบเหมือนบ้านเราอ่ะฉายละครอะไรประมาณเนี้ยทุนสร้างมันก็จะต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ แต่ผมว่านะไอ้สามถึงสี่ล้านเหรียญอะไรของ The Flash เนี่ย ผมคิดว่ามันก็คุ้มค่านะเขาอ่าผมจะบอกว่าเป็นซีซั่นแรกๆแล้วกัน ซีซั่นแรกๆเนี่ย ซี จี ไอ ค่อนข้างที่จะไปในทางที่ดีในทุนที่จำกัดประมาณนี้ จะถือว่าเขามีการบริหารจัดการเงินที่ดีก็ได้นะ ไหนจะต้องจ่ายตัวค่านักแสดง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงค่าตัวของนักแสดงนะครับ เราต้องจ่ายตัวค่านักแสดง เอาสิบคน ยี่สิบคน เอ็กต้าอีก ยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ค่าผู้กำกับ ค่ามือเขียนบท ค่าคนจัดไฟ ค่าตากล้อง ค่าคนยกน้ำ อะไรประมาณเนี้ย โอ้โห สามล้านเหรียญนี่ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่น้อยมากๆเลยนะ แต่ในช่วงซีซั่นหลังๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการลดทุนหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่ามันไม่มีข้อมูลเปิดเผย แต่ถ้าเขาลดทุนจริงผมก็โอเคแหละ มันก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าหากมันไม่ได้มีการแบบว่าลดทุนสร้างลงเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีการฟอกเงินอยู่ภายในช่องนะ อันนี้ก็ไม่รู้ผมก็พูดไปลอยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าตัวของนักแสดงกันบ้างดีกว่า ค่าตัวของนักแสดงเนี่ย ผมไปหาข้อมูลมามีการเปิดเผยแค่คนเดียวก็คือแกนกาสติน อ่า แกนกาสตินเนี่ย ทุกคนคิดว่าเขาค่าตัวเท่าไหร่ ลองเดามาเล่นๆ อ่า สำหรับซีรีส์นะครับ สำหรับดาราทีวีขนาดเนี้ย เขาได้รับค่าตัวไป หนึ่งแสนเหรียญนะครับ หนึ่งแสนเหรียญนี่ไม่ใช่ตลอดทั้งซีซั่นยี่สิบสามตอนนะ ต่อหนึ่งตอนนะ ถ้าหนึ่งแสนเหรียญต่อยี่สิบสามตอนเนี่ย โอ้โห แกนกาตินน่าจะเอาตีนไก่หน้าผากแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนเหรียญต่อตอนนะครับ สำหรับดารานำนะครับ คนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะ เก้าหมื่น แปดหมื่น ห้าหมื่น ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไอ้หนึ่งแสนเหรียญเนี่ยคือมันเป็นช่วงซีซั่นหลังๆเลยนะ ประมาณช่วงซีซั่นที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่เขาได้หนึ่งแสนเหรียญ น่าจะประมาณช่วงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย น่าจะได้น้อยกว่าหนึ่งแสนอ่ะ ผมคิดว่าประมาณนี้นะ ผมถือว่ามันเป็นเรื่องที่น่าโชคดีนะ ที่ซีรีส์ The Flash เนี่ย ได้รับความยอดนิยม อ่ะ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ มันก็เลยมีหลายๆตอน มีหลายซีซั่นไปเรื่อยๆนะครับ แกนกาตินเขาก็จะได้เงินในจุดนี้ หนึ่งแสนเหรียญหักไปเลยนะครับ จากสามล้าน โดยแบบว่าเขาใช้ฝีมือการแสดงอันยอดเยี่ยมของเขา อันนี้ต้องอวยเลยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ ซีรีส์ The Flash ได้รับความนิยมนะครับ มันก็เลยมีจำนวนตอนที่เยอะ แล้วแกนกาสตินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งดารานะครับที่ได้รับค่าตัวค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับทีวีซีรีส์อ่า พอมาถึงจุดนี้นะเราก็กลับไปที่หัวข้อของเรานะครับที่ผมบอกว่าเอ้ยเขาเอาภาพมาเปรียบเทียบกันเนี่ยว่า ซี จี มันต่างกันที่จริงเขาทำตลกตลกแหละแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากหาข้อมูลจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เราจะเห็นความแตกต่างกันระหว่างทุนสร้างนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ The Flash นะครับ ซี จี ต่างกันอ่าเป็นเพราะว่าทุนสร้างต่างกันค่าตัวนักแสดงก็ต่างกันคนละฟ้ากับเหวเลยนะครับเอสรามิลเลอร์ก็ค่าตัวสูงมากๆแกนกาสตินก็เป็นระดับซีรีส์ธรรมดาธรรมดานะครับ น่าเสียดายนะที่พี่แกนกาสตินเนี่ยเขายังไม่มีโอกาสที่จะไปเฉิดฉายบนหน้าจอเงินจอแก้วโอเคแหละเขาเคยเล่นหนังใหญ่หนังโรงแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นที่พูดถึงกันมากมายนะครับต่างจากเอสรามิลเลอร์ที่เขาเล่นหนังแต่ละเรื่องเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงแล้วก็ทำเงินนะครับ แต่ผมก็ยังติดใจอยู่เรื่องนึงนะเรื่องที่ผมเพิ่งพูดไปว่าหรือหรือว่าซีรีส์เขาจะมีการฟอกเงินกันจริงๆวะหมายถึงว่าเขาเอาไปใช้ส่วนตัวแบบว่าทุนสร้างจริงๆมันสมมุติสิบล้านเนี่ยเขาก็ใช้แค่แปดล้านนะบางตอนอาจจะใช้ห้าล้านมันก็จะแย่หน่อยเออมันจะมีบางซีรีส์หลายๆซีรีส์เลยนะที่รู้สึกว่าคุณภาพมันเนี่ยจะ drop ลงจากตอนก่อนๆนะเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าพูดถึงกัน อาจจะคลิปหน้าผมอาจจะมาพูดถึงอะไรพวกนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องหาข้อมูลกันไปจริงเป็นจังแล้วไอ้พวกซีรีส์เนี่ยมันหาข้อมูลยากมากเลยนะมันต่างจากหนัง พอผมพูดถึงหนังว่าทุนสร้างเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่เนี่ยผมแค่พิมพ์ไปแค่ชื่อหนังแล้วก็เขียนว่า budget เนี่ยมันก็จะออกมาเลยแต่ซีรีส์เนี่ยโอ้โหมันเป็นเว็บไซต์อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายมากต้องไปหาตรงนู้นตรงนี้โอ้โหวุ่นวายมากฮะกว่าจะหาซีรีส์ The Flash ได้นี่ก็เอาปาดเหงื่อพอสมควรนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ The Flash เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ The Flash หรือว่าหนัง DC หรือนักแสดงเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาพูดให้ฟังกันแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ